สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับแอดมินมังกรอีกแล้วนะครับตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่สาขาสุขเกษมนะครับหรือว่าหน้าค่ายตชดจังหวัดสกลนครนั่นเองนะครับวันนี้แอดมินจะพามาชมกระบะคอกนะครับคันนี้ รถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับวิ่งน้อยมากวิ่งไปประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน โลนะครับสำหรับคันนี้ อ่าเอาใจ พี่ๆที่ ทำมาหากินนะครับอยากได้รถไปใช้งานนะครับแอดมินแนะนำคันนี้เลยนะครับรถปี สองพันยี่สิบสอง ไม่ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาชมด้านหน้ากันก่อนนะครับ สำหรับไฟ ด้านหน้านะครับยังเป็นแบบฮาโลเจนอยู่นะครับแล้วมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวโคมมาให้ด้วยนะครับสำหรับอ่าตัวไฟด้านหน้านะครับแล้วก็ในส่วนกระจังหน้านะครับจะเป็นสี ดำนะครับมาให้นะครับแล้วก็จะมีโลโก้ของ โตโยต้ามาให้ด้วยนะครับคันนี้ ดุมากนะครับอ่าสำหรับหน้าตาของคันนี้นะครับ เดี๋ยวมาต่อกันที่โซนด้านข้างนะครับคันนี้เปลี่ยนแม็กมาให้นะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับเป็นแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับเป็นสีเงินตัดกับสีดำนะครับ แล้วก็ไฟ เลี้ยวนะครับ จะติดอยู่ด้านข้างครับเป็นไฟเลี้ยวตามมดนะครับคันนี้ยังไม่มีไฟเลี้ยวปลายกระจกมาให้นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตรนะครับแรงสะใจแน่นอน ตัดขึ้นมาอีกตัวกระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับไม่ใช่สีเดียวกันกับตัวรถนะครับแล้วก็จะมีคิ้วกันสาดมาให้นะครับ สภาพยังดีอยู่นะครับ อ่ะ มาต่อกันที่จะเปิดประตูนะครับจะเป็นสี ดำด้านอยู่นะครับ ไม่ใช่ตัวโครเมียมนะครับ มาต่อกันที่กระบะคอกของเรา <laughs> อ่ะกระบะ คอกของเรานะครับแข็งแรงมากๆนะครับแล้วก็มีที่ปิด อยู่ตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวแอดมินนะครับจะปิดให้ดูว่ามันปิดกันยังไง แอดมินจะปิดเป็นไหมล่ะ อ่ะ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ออกไม่ได้นะครับทีนี้ สำหรับตัว คอกด้านบนนะครับ ทำจากเหล็ก แข็งแรงมากๆนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันที่ โซนด้านหลังของเรานะครับ ตัวไฟท้ายนะครับจะมีไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยมาให้ในตัวโคมเลยนะครับแล้วก็กระบะท้ายนะครับ จะมีที่ล็อกอยู่สองที่นะครับจะมีด้านบน ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีในตัว ที่เปิดกระบะที่มาจากรถเลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะเปิดให้ดู นี่ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับ เปิดใช้งานได้ปกติ แล้วก็ปิดได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาใดๆ คันนี้เสริมแหนบเพลาลอยมาให้ด้วย ไปชมด้านล่างนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ เป็นกันชนนะครับ ด้านท้ายแล้วก็จะติดสติกเกอร์เรืองแสงมาให้ด้วยนะครับ เอาไว้ ส่องสว่างในตอนกลางคืนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวภายนอกของกระบะคอกคันนี้เดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกันดีกว่านะครับ ว่าจะใหม่ขนาดไหน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ประตูฝั่งคนขับกันก่อนนะครับสำหรับประตูฝั่งคนขับ ตรงที่พักแขนจะ บุบด้วยผ้าสีดำนะครับ แล้วก็จะมีความนิ่มเล็กน้อยนะครับสำหรับตัวที่พักแขนด้านล่างก็จะมีช่องเก็บเอกสาร ช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำนะครับมาให้อ่ะด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นที่เปิดประตู ที่ล็อกประตูนะครับ ตรงนี้ใช้งานได้ปกตินะครับถัดมาอีกจะเป็นที่ลดกระจกนะครับ ฝั่งคนขับจะเป็นแบบออโต้นะครับ ถัดมาอีกก็จะเป็น ที่ล็อกกระจกนะครับ แล้วก็ที่ล็อกประตู ยังใช้งานได้ปกติเช่นเดียวกันนะครับ ถัดขึ้นมาอีกจะเป็นที่ปรับกระจกมองข้างนะครับ แยกซ้ายขวามาให้ปรับได้สี่ทิศทางเลยนะครับสำหรับตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวไปชมกันที่ภายใน คอนโซลนะครับ สำหรับภายในคอนโซลตัวนี้จะออกแบบมาให้อยู่ในโทนสีดำทั้งหมดนะครับ พวงมาลัยคันนี้ก็ยังเป็นพวงมาลัยธรรมดาอยู่นะครับ ยังไม่ใช่มัลติฟังก์ชันนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ของ Toyota มาให้ด้วยนะครับสำหรับตรงกลาง แล้วก็หน้าปัดคันนี้นะครับ จะแยกออกเป็นสามส่วนนะครับ ส่วนแรกด้านซ้ายมือจะเป็นวัดรอบเครื่องนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะเป็น อุณหภูมิของตัวเครื่องยนต์ของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงกลางจะมีสัญลักษณ์บอกสถานะของตัวรถต่างๆนะครับ พวกไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ตัวการเปิดปิดประตูนะครับ สัญลักษณ์เบรกมือนะครับก็จะขึ้นมาให้เราตรงกลางนะครับ แล้วก็เลขไมล์อยู่ด้านล่างนะครับ คันนี้วิ่งไป หนึ่งหมื่นหกพัน โลนะครับ อีกนิดก็จะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แล้วนะครับ ถือว่าใช้งาน น้อยมากๆนะครับสำหรับรถปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะครับ ด้านขวามือสุดนะครับ ก็จะเป็นความเร็วของตัวรถนะครับ แล้วก็ปริมาณของน้ำมันรถนั่นเองนะครับ สำหรับเบาะคันนี้นะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ สีดำแล้วก็ตรงกลางก็จะมีรูระบายอากาศมาให้นะครับ เล็กๆเป็นจุดเป็นจุดมาให้นะครับ ที่พักศีรษะก็จะเป็น เชื่อมต่อกันกับตัวเบาะเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีชุดแม่แรงมาให้นะครับ ยังไม่เคยใช้งานเลยนะครับสำหรับตัวแม่แรงอันนี้ แล้วก็ชุดอุปกรณ์เปลี่ยนยางนะครับ จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ หรือว่าฝั่งข้างคนขับนั่นเองนะครับ จะอยู่ด้านหลังเบาะนะครับ จะอยู่ตรงนู้นนะครับ อ่ะคันนี้นะครับเป็นเกียร์ ธรรมดาหกสปีดนะครับ เบรกมือยังใช้งานได้ปกติดีนะครับ ยังล็อกล้ออยู่นะครับ ปกติมากนะครับสำหรับตัวเบรกมือคันนี้นะครับใช้งานได้ดีเลย เดี๋ยวเราไปชมเครื่องเล่นเสียงของเจ้าคันนี้กันครับ สำหรับเครื่องเล่นเสียงตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ กับ ยู เอส บี ได้นะครับ แล้วก็สามารถฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ปกตินะครับ เดี๋ยวแอดมินจะเล่นให้ดูนะครับ โอ้ สำหรับเสียงนะครับก็ยังชัดเจนดีนะครับยัง ชัดอยู่นะครับสำหรับตัวลำโพงของเรานะครับ โอเคมาด้านบนนะครับก็จะมีปุ่มไฟฉุกเฉินแล้วก็นาฬิกาบอกเวลามาให้นะครับด้านข้างก็จะเป็นช่องแอร์นะครับแยกซ้ายขวามาให้ด้วยนะครับถัดมาตรงด้านล่างหน้าจอตรงนี้นะครับก็จะเป็นระบบแอร์ของเรานะครับระบบแอร์ของเราด้านซ้ายมือสุดนะครับจะเป็นทิศทางของแอร์นะครับตรงกลางจะเป็นความแรงของพัดลมแอร์นะครับแล้วก็ด้านขวามือสุดจะเป็นอุณหภูมิของตัวแอร์นะครับ เดี๋ยวแอดมินนะครับจะพามาชมเจ้า เครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้กันนะครับว่าสภาพจะใหม่ขนาดไหน อ่ะสำหรับเครื่องยนต์อันนี้นะครับเอาไหม สำหรับเครื่องยนต์ของคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เดิมจากโรงงานนะครับหัวน็อตไม่เคยขยับเลยนะครับมีระบบเบรก เอ บี เอส มาให้ทั้งสี่ล้อนะครับ อ่ะอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับตัวระบบเบรก เอ บี เอส ของเรานะครับตัวฝากรองอากาศนะครับยังสีสดใหม่อยู่นะครับแล้วก็รวมไปถึงฝาเครื่องยนต์ด้วยนะครับสียังใหม่อยู่นะครับแล้วก็จะมีโลโก้ของ Toyota มาให้ด้วยนะครับสำหรับแบตเตอรี่เป็น เอฟ บี มาให้นะครับสำหรับตัวแบตเตอรี่ คานเดิมนะครับจากโรงงานเลยนะครับ เม็ดอาร์คตรงฝากระโปรงยังอยู่ชัดอยู่ครบทุกเม็ดนะครับบ่งบอกว่ารถคันนี้นะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับไม่เคยชนหนักไฟไหม้น้ำท่วมพลิกคว่ำจมน้ำนะครับไม่มีนะครับรถทางประเสริฐผลของเรา ไม่เททุกคันไม่มีกอไม้นะครับหากพี่ๆท่านใดสนใจรถกระบะคอกคันนี้นะครับหรือว่ากระบะตู้ทึบ เราก็มีให้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าสนใจรถ ขุดดินเราก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับรถบรรทุก เราก็มีให้เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะหากพี่ๆท่านใดสนใจนะครับสามารถทักเข้ามาสอบถามทางเพจประเสริฐผลรถมือสองได้เลยนะครับ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาต้องมาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะครับสำหรับวันนี้แอดมินมังกรขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ